สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนมีกิจกรรม นะคะ มาให้เด็กๆทดลองนะคะ กิจกรรมวันนี้มีชื่อว่า หมึกลอยได้ค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าหมึกมันลอยได้อย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะคะว่าในการทดลองมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ แล้วเรารู้จักอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีจานกระเบื้องนะคะ น้ำเปล่า ปากกาเมจิกนะคะ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะ เด็กๆได้รู้อุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เด็กๆวาดรูปนะคะ บน กระจานกระเบื้องนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้นะคะ สำหรับครูฝน ครูฝนจะวาดรูป ดวงอาทิตย์นะคะ อ่า วาดรูปดอกไม้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะจะนับ หนึ่งถึงยี่สิบ นะคะ แล้วเราก็จะมาเทน้ำใส่ในจานนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ เมื่อเด็กๆนับ หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆเทน้ำใส่ในจานนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่าสีเมจิกที่เราวาดนะคะ จะเกิด ปฏิกิริยายังไงคะ เห็นไหมคะ มันจะลอย ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ที่หมึกลอยน้ำได้ก็เพราะว่าในปากกาไวท์บอร์ดประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบ ที่แบ่งแยกกันออกเป็นสามชั้นนั่นก็คือ แอลกอฮอล์ สี และน้ำมัน เวลาที่เราเอาปากกาไวท์บอร์ดวาดภาพลงไปบนจานแล้วทิ้งไว้ แอลกอฮอล์ก็จะค่อยๆระเหยออกไป เหลือเพียงสีและน้ำมัน เมื่อเราเทน้ำลงไป น้ำจะเข้าไปแทรกกลางระหว่างสีและน้ำมัน จะมีเพียงสีที่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ แล้วก็ลอยไปลอยมานั่นเองค่ะ
กันบ้างเอ่ย เด็กๆอย่าลืมไปทดลองกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ นะคะ ในครั้งต่อไปคุณครูฝนจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ